สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ
ท่านสมาชิกครับวันนี้เราจะได้มาวิเคราะห์และก็แนะนำกันนะครับว่าแก่อย่างมีคุณภาพนะครับชราอย่างมีคุณค่าสูงนั้นจะต้องทำอย่างไรนะเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพนมปีเจริญเป็นผู้อภิปรายท่านแรกนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญจากสมุทรปราการท่านประธานครับดูภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้เราเน้นความบันเทิงนะครับแม่ดอกดาราทั้งหลาย ตอนที่รดน้ำดำหัว ตอน ครั้งที่สองเนี่ยถูกก็คือนั่งด้วยกันทั้งคู่แล้วก็นะ รดน้ำที่มือแล้วก็อวยพรผู้ใหญ่อวยพรเด็กเด็กอวยพรผู้ใหญ่ก็สลับกันไปสลับกันมาก็ได้แต่อันสุดท้ายที่ใส่มงคลเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับสมรสเท่าเทียมรุ่นนี้ถ้าสมรสเสร็จไปลอยกระทงไม่ไหวครับต้องลอยอังคารครับ รุ่นนี้ต้องลอยอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนท่านผู้ชมว่าเมื่อสักครู่สาธิตให้ดูเป็นความน่ารักของผู้สูงวัยแล้วก็ไม่ควรลืมบรรยากาศแบบนี้แต่ท่านประธานครับผมอยากแยกแยะให้ท่านประธานเห็นว่า แก่กะโหลกกะลา กับชราคุณภาพอันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานมากที่เอากะโหลกกะลาเนี่ยคำว่ากะโหลกกะลานี่มาจากกะลานี้จริงนะฮะคือผ่าแล้วไม่มีอะไรว่างเปล่าก็เป็นกะโหลกที่เหมือนกะลาคือไม่มีอะไร พวกนี้จะมีความคิดความอ่านที่แบบไม่น่าเคารพถ้าเป็นกลุ่มคนที่ชราคุณภาพแบบนี้ฮะคือถ้าทางบ้านก็คือจะเป็นคนที่ เปิดมือถือดูคลิปสภาทอล์ค มีสาระมีบันเทิงมีความสนุกสนาน แล้วถ้ามีชราคุณภาพยิ่งกว่านั้นอีกก็คือมาดูในห้องส่ง อันนี้เป็นชราคุณภาพเลย ไม่ดอกลาหลาเนี่ย ส่วนแก่กะโหลกกะลาอยู่บ้านดูคลิป แล้วไม่ได้ดูคลิปสภาทอล์คครับ
ดูคลิปอะไรครับ
ดูคลิปโป้ครับ แล้วดูกลางวันก็ไม่ได้ต้องแอบดูกลางคืนเดี๋ยวลูกหลานเห็น พอแอบดูกลางคืน พอมาสภาจริงๆก็มานั่งหลับในสภาเนี่ยครับ นะพอมานั่งหลับในสภาแสดงว่าเมื่อคืนแอบดูคลิปหลายคลิปอยู่ พวกนี้แก่กะโหลกกะลาครับท่านประธานคือ ใฝ่แต่เรื่องพวกนี้ คือแทนที่จะอยู่ในศีลในธรรมไม่ใช่ ถ้าคนอยู่ในศีลในธรรมถ้าชราคุณภาพนะฮะอย่างแม่ดอกดาหลาอย่างท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็จะเน้นทำบุญเข้าวัด นะฝังลูกนิมิตสร้างโบสถ์แบบนี้ฮะ แต่พวกแก่กะโหลกกะลาไม่สร้างโบสถ์ครับท่านประธาน
สร้างอะไรครับ
มันหาทางสร้างบ่อนครับไอ้พวกนี้ มันคิดว่าเอ้ยสร้างบ่อนแล้วจะสร้างความร่ำรวยกับประเทศ มันคิดแบบเข้าข้างพวกตัวเองท่านประธาน ไอ้พวกนี้แก่กะโหลกกะลา นะ แล้วแก่คุณภาพเนี่ยท่านประธานรู้ไหมฮะพวกนี้จะหาความรู้ใส่หัว นะ แก่แล้วจะดำเนินชีวิตยังไง นอนก่อน4 ทุ่มตื่นแต่เช้าทำบุญใส่บาตรพวกนี้ ชราคุณภาพท่านประธาน แต่พวกแก่กะโหลกกะลานี่ไม่ได้หาความรู้ใส่หัวฮะท่านประธาน มันหาเหาใส่หัวฮะ หาเรื่องให้คนเขาด่าทุกวี่ทุกวันนะฮะหาเรื่องให้คนเขามีความรู้สึกว่าไอ้นี่จะขายเกาะนี้จะไปประมูลเอาบ่อน้ำมันนี้หาเรื่องให้เขาด่าได้ทุกวัน ไอ้พวกนี้แก่กะโหลกกะลา นะฮะชราคุณภาพนี่จะมีเพื่อนหน้าตาใหม่ๆรู้จักกันในเฟซบ้างรู้จักกันข้างนอกบ้างมาดูรายการสภาทอล์คก็เจอเพื่อนใหม่เจอน้องๆใหม่เนี่ยก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ พวกแก่กะโหลกกะลาดูแลสุขภาพไว้ดีตั้งแต่หนุ่มสาว ในชีวิตไม่เห็นหน้าใครนอกจากเมียกับหมอ ตื่นเช้ามาเห็นหน้าเมียแล้วทำไมเห็นหน้าหมอเมียพาไปหาหมอ ไปอยู่สองที่เนี่ย เห็นเมียเมียไปไหนพาไปหาหมอ <laughs> ฟอกไตมั่งนะฮะไปให้คีโมบ้าง นะเนี่ยชีวิตอยู่ต่อสิ่งเหล่านี้ครับเพราะว่าดูแลสุขภาพไม่ดีคนเหล่านี้นะฮะไม่ตายง่ายๆครับท่านประธาน คนเหล่านี้ไม่ตายง่ายๆจะอยู่ชดใช้กรรมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ทั้งชื่นชมทั้งต่อว่าทั้งยกตัวอย่างนะครับ ต่อว่าเขาเสียเยอะเลยบอกว่าด้วยความเคารพนะครับ ก็ถือว่าได้ข้อคิดนะกับคนที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยในอนาคตต่อไปนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับ อ๋อท่านพูดในนามของตัวเองหรือนามของใครครับท่านสมภาคชูโชตินะ ต้องให้ใครช่วยหรือเปล่าครับเนี่ย ดูงกงกเงินเงินยังไงไม่ทราบครับ
ครับ ไม่แก่ครับแต่ว่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า มันอวัยวะมันทำงานไม่ประสานกันครับท่านประธานครับ
มีอะไรมันขัดแย้งกันอยู่ครับ
มันขัดแย้งครับเข่ากับน่องมันไม่เท่ากันครับท่าน ประธานครับ คนสูงวัย หัวใจ3 ขวบเช่นผมเนี่ยนะครับท่านประธานครับ
ไม่ดูเด็กมากขนาดนั้นครับ
ครับตอนนี้ปัสสาวะออกมาเองแล้วครับท่านประธานครับ
แค่คิดก็ไหลแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าอายุน้อยแต่มันประมาณเด็ก3 ขวบนะครับท่านประธานนะอยู่ๆก็ไหลเนี่ย ครับผมท่านประธานครับขออนุญาต
โอ้ อันนี้
กระ
มันก๊อบแก๊ปไปทั้งตัวเลย
ดูก ครับทั้งตัวครับท่านประธานครับคือผมเนี่ยครับท่านประธานครับก็ เคยว่า ครับ พอแล้ว
ท่านประธานผมสมชายฮะ
ท่านสมชายประท้วงเลยครับ
ผม ประท้วงท่านประธานฮะช่วยควบคุมบรรยากาศท่านสุภาพ
คือท่านประธานครับ
มา
ผมขนาดเนี้ย
รับแพมเพิร์สนะมา
<laughs> อย่าเรียกว่าแพมเพิร์สครับเรียกว่าอันอันดีกว่าครับ แพมเพิร์สมันสำหรับเด็กน้อย ผมใช้อันอันครับท่านประธานครับ มันจะใหญ่หน่อยนะครับ
อันเดียวไม่พอเลยครับ
ครับมันหลวมแล้วก็เดินเดินมันจะคล่องนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยเดินครับเน้นนอนนะท่านประธานครับ ไอ้เรื่องอายุอานามเนี่ยที่ว่าแก่แล้วเป็นกะลงกะลาบับเป้าเนี่ย ของผมนี่แก่มะละกอครับท่านประธานครับ
มันไปต่างกับกะลาตรงไหนครับ
มันต่างครับตรงกะลามันก็กวงแต่มะละกอกวงยังมีเม็ดครับท่านประธานครับ
อ๋อมีหลายเม็ดไหมครับ
มีเม็ดมีความคิดความอ่านนะครับของผมนี่ไม่ธรรมดานะครับ
มีคนละเม็ด
ครับมีกลเม็ดต่างๆ ท่านประธานจะสังเกตได้ว่า คนเฒ่าที่สูงวัยเนี่ยนะครับที่ว่าแก่กะโหลกกะลาแล้วก็ชรายังมีคุณภาพ ถ้าชรายังมีคุณภาพท่านประธานจะให้หันได้เลยนะครับว่าพวกคนเหล่านี้นะครับเวลาอยู่กับลูกกับหลาน ลูกหลานเนี่ยเวลาอยู่บ้านคนแก่เนี่ยนะครับอย่านิ่งดูดาย สอนคุณตาคุณยายช่วยเล่นโซเชียลด้วย
โอ้อันนี้ถือว่าทำประโยชน์
ทำประโยชน์ถึงจะชรายังมีคุณภาพ
ไม่ได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นแล้วเหรอ
ครับผมบอกว่าต้องปักบ้านแล้วอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย สอนคุณตายายเล่นโซเชียล
เคี้ยวอะไรอยู่ครับ
มันเคี้ยวลิ้นครับ ที่สำคัญ คนเฒ่าเนี่ยจะมีคุณภาพได้ก็ต่อเมื่อคนเฒ่าเนี่ย ปากนักนะครับถ้าปากหวานเนี่ยลูกหลานจะฮัก มันพูดมันจา แต่คนเฒ่าปากนักพูดมากลูกหลานจะจัง คือเกลียดชัง ที่สำคัญคนเฒ่าทำไมสงวนการพูดการจาครับท่านประธานทราบไหมครับคนแก่คนเฒ่า
ผมจะไปทราบได้ยังไงครับ
กำลังจะบอกเนี่ย
บอกก็บอกมาเลยครับ
ครับผมที่สงวนท่าทีวาจาต่างๆที่ไม่ยอมพูดหลายท่านบอกเอ๊ะคนแก่ทำไมไม่ชอบพูดเขากลัวฟันปลอมร่วงครับท่านประธานครับ
อ๋ออันนี้เป็นสาเหตุนะ
สาเหตุหลัก
ไม่ได้กลัวดอกพิกุลร่วง
ไม่ได้กลัวอะไร ฟันปลอมครับท่านประธาน
คิดว่า ไหนว่ากลัวดอกพิกุลจะร่วง
มันไม่ใช่ของพี่คนมันต้องคอยเอาคางเนี่ยยันฟันปลอมไว้ นั้นสำคัญต้องมีคุณภาพของบางคนนี่ไม่ธรรมดานะครับแก่แล้วยังสวย เนี่ยอย่างบางท่านเนี่ยอายุนี่กับ ลูก6 ขวบแล้วฮะ ลูก6 ขวบแล้ว
อายุ70กว่าแล้วเหรอครับ
70 กว่าแล้วครับผม แต่ว่ายังสวย นี่ฮะ เพิ่งมีลูกตอนอายุ70 กว่า <laughs> ที่ ครับแก่แล้วยังสวยเพราะมีหมอช่วยอยู่เบื้องหลังจำได้ครับ
โอ้
นี่คือมีคุณภาพเมื่อกี้ผมนั่งนึกผมนึกว่าอายุ น้อยๆพอคุยเท่านั้นแหละครับดันฟันปลอมขึ้นเหมือนกัน ครับ นี่มีคุณภาพ มีหมออยู่เบื้องหลัง นี่ก็เป็นธรรมดา ท่านประธานครับที่สำคัญ อยากบอกท่านประธาน ผมในฐานะที่ปัจจุบันนี้อายุ 45
ต่อรองมาได้เยอะนะเนี่ย
ครับผม เจ้าแล้วนะ อารมณ์เสีย แล้วก็ที่ต่างๆเนี่ยนะครับห้องน้ำเนี่ยขอความกรุณานะครับบอกปุ่มน้ำร้อนน้ำเย็นให้ชัดเจนด้วย
มันเป็นยังไงครับ
มันลืมไปแล้วว่าซ้ายหรือขวาร้อนหรือเย็นครับที่หน้าเหี่ยวอย่างเนี้ย
กดปุ่มผิด
ไม่ไปกดปุ่มผิดตรงไหนแล้วครับ ร้อนเย็นอะไรก็ไม่ทราบกดมั่วไปมั่วมานะพูด หน้าเหี่ยวเลยครับแสบแดงด้วย แล้วจะให้ผมชราอย่างมีคุณภาพได้ยังไงครับ ท่านไม่ช่วยเหลือผมเลยปล่อยตามยถาเวรของผมอย่างนี้
สภาทอล์ค